บ้านสไตล์โมเดิร์นที่มาพร้อมกับความสงบ พื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อย ตารางเมตร
อยู่ในโซนอำเภอหางดงใกล้โรงเรียนนานาชาติและสนามบินกาดฝรั่งที่ วิลล่าฟลอร่า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับพวกเรา Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้ค่ะเราอยู่กับพี่มะนาวนะคะ พี่มะนาวมีทรัพย์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ เป็นทรัพย์แบบไหนคะ
ค่ะน้องน้ำวันนี้นะคะเราก็จะพามาดูค่ะ บ้านสองชั้นค่ะในโครงการวิลล่าฟลอร่าค่ะ
ค่ะ
เป็นบ้านสามห้องนอนสามห้องน้ำค่ะ และขนาดพื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ สองร้อยสาม ตารางเมตรค่ะ และพื้นที่ของที่ดินนะคะอยู่ที่
ค่ะ
แปดสิบเจ็ดจุดสาม ตารางวาค่ะ
ค่อนข้างเป็นบ้านที่ใหญ่มากเลยนะคะ และสวยด้วยอยู่ด้านหลังของเรานั่นเอง แล้วที่หมู่บ้านแห่งนี้ค่ะพี่มะนาวใกล้กับที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะจะใกล้กับสนามบินค่ะ แล้วก็กาดฝรั่งเนาะ
อ
นอกจากนั้นยังใกืล้กับโรงเรียนนานาชาติด้วยค่ะ
ม อุ้ยเรียกได้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบมากมายเลยนะคะว่าจะเป็นด้านสถานศึกษานะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกรอบตัวเลย เดินทางก็สะดวกค่ะใกล้สนามบินด้วย
ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะจะมีคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะ
ค่ะ
อาจสงสัยว่าบ้านหลังนี้หันไปทางทิศไหนค่ะ
ค่ะ
หลังนี้นะคะจะหันไปทางทิศใต้ค่ะน้องน้ำ
อืมทิศใต้นะคะ ซึ่งเราก็จะได้รับแสงแดดแบบนี้นะคะ ยามยามสายๆนะคะ เหมือนตอนนี้เลยนะคะ ซึ่งไม่ร้อนนะคะ บ้านหลังนี้เดี๋ยวเรามีไฮไลท์ด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไหมคะ
ค่ะน้องน้ำ ตรงโซนแรกนะคะก็คือจะเป็นโซนโรงจอดรถค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ความพิเศษของที่นี่นะคะก็คือประตูหน้าบ้านค่ะจะเป็นประตูแบบดิจิตอลนะคะ ก็คือสามารถใช้รีโมทกดแล้วก็
อ๋อ ควบคุมได้เลย
ใช่ถูกต้องค่ะ
ค่ะดีมากๆเลย
และตรงพื้นที่ตรงนี้ค่ะสามารถจอดรถนะคะได้สองคันแบบสบายๆเลยค่ะ
กว้างใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชมเขาก็มีอ่าชานอ่าหลังคาหรือเปล่าคะออกมาให้
ใช่ค่ะไว้บังแสงแดด
ค่ะซึ่งก็ด้านบนก็จะเป็นระเบียงไปด้วยในตัว
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อ่า
ค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะดูร่มรื่นมากเลยค่ะพี่มะนาวมี
ถูกต้องค่ะนั่นคือความพิเศษของบ้านหลังนี้เลยค่ะเพราะว่าบ้านหลังนี้จะตั้งอยู่ที่อ่าเป็นมุมค่ะ
อ่า อ่าบ้านมุมนะคะ
ก็คือจะได้พื้นที่เพิ่มเป็นตรงสวนด้านข้างนะคะน้องน้ำ
อ๋อ ไม่น่าล่ะถึงมีต้นไม้มากมายเลยแล้วก็คุณผู้ชมก็ไม่ต้องเสียเวลาไปปลูกเองแล้วนะคะเอ๊ะเดี๋ยวเราไปชมในสวนกันได้ไหมคะ
ใช่ ได้เลยค่ะตามมาเลย
ค่ะอ๋อพื้นที่ในสวนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ใช่แล้วเขาก็จะมีปลูกต้นไม้ไว้บ้างแล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็คือจะเพิ่มความร่มรื่นให้กับบ้านหลังนี้ค่ะผู้อยู่อาศัยก็จะรู้สึกว่ามีความอบอุ่นแล้วก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วย
ใช่แล้วค่ะใครที่รักธรรมชาตินะคะต้องชอบบ้านหลังนี้แน่ๆเลยแล้วก็เหมาะกับครอบครัวด้วยนะคะอาจจะทำเป็นพื้นที่ให้น้องๆได้วิ่งเล่น
ใช่หรือว่าอยากจะมีสระส่วนตัวใครที่มีไอเดียหรือว่าอยากจะได้ไลฟ์สไตล์แบบนั้นก็คือสามารถทำได้เลยค่ะคืออ่าพื้นที่ค่อนข้างจะเพียงพอต่อการต่อเติม
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่อนข้างมากเลยนะคะแล้วถ้าคุณผู้ชมอยากต่อเติมเป็นอะไรนะคะ
ใช่
สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะคะ เพื่อเป็นไอเดียให้กับคุณผู้ชมอีกหลายๆท่านที่กำลังหาบ้านนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยไหมคะ
ค่ะเอามาเลยค่ะ
เราเข้าไปชมข้างในตัวบ้านกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเค โซนแรกที่เราเข้ามานะคะน้องน้ำก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นค่ะ
ค่ะ อ่า นี่เลย
มาพร้อมกับโซฟาค่ะ
ขนาดใหญ่เลยนะคะ สามารถรองรับแขกได้หรือใครอยากจะเพิ่มโซฟาหรือเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ที่พี่มะนาวยังยืนอยู่ก็ยังมีพื้นที่
ใช่ก็คือสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามความต้องการหรือความชอบของผู้อยู่อาศัยเลยค่ะ
โอ้โหโซฟาค่อนข้างนุ่มเลย
ใช่น้องน้ำลองนั่งแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกสบายมากค่ะ แล้วก็รับกับตรงทีวีตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ส่วนตรงเฟอร์นิเจอร์นี้นะคะจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ค่ะ และเขาใช้วัสดุอย่างดีเลยค่ะ คงทนแข็งแรงค่ะน้องน้ำ
ค่ะ แล้วก็มีความแบบคุมโทนนะคะ สวยมากๆเลยเรียบหรูดูแพงค่ะ และในโซนนี้ก็ข้างบนสามารถเก็บของได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ มาพร้อมกับทีวีค่ะ ขนาดใหญ่เลย
อืมอันนี้คืออยู่ในราคาขายด้วยไหมคะ
อยู่ในราคาขายด้วยค่ะน้องน้ำรวมให้เลยค่ะทีวีเครื่องนี้ค่ะ
โอ้คุณผู้ชมค่ะ คุ้มมากๆเลยจริงๆค่ะ แค่โซนแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันเลยค่ะ เอ๊ะตรงข้างๆบ้านนี่คือเขาโอ้โหเขามีพื้นที่สวนเหมือนว่าเชื่อมต่อไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นอาระเบียงชั้นหนึ่งนะคะที่อาสามารถประมาณว่าตอนเช้าจะมารับลมก็ได้ค่ะ
อ่า ค่ะ อ่า
เพราะว่าทางด้านหลังของบ้านนะคะจะหันไปทางทิศเหนือค่ะ ซึ่งจะได้ลมลมที่แบบค่อนข้างจะโกรกเนาะ
ค่ะ เย็นค่ะ แล้วก็เป็นลมธรรมชาติอ่าอ่ยู่ตรงนี้ยังเย็นเลยนะคะ
ก็คือเป็นธรรมชาติ ใช
ผมปลิวเลยนะ คุณผู้ชมค่ะ
<laughs>
นี่เลยสังเกตได้จากใบไม้ด้านหลังนะคะ
ค่ะ ค่ะก็คือสามารถอ่าตอนเช้าอาจจะอยาก
สูดอากาศ
สูดอากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ
ใช
แล้วก็ป่ระตูที่เราออกมาจากห้อง living room ก็เป็นประตูแบบพิเศษ double lock ใช่ไหม
ค่ะ
คะ
double lock ค่ะน้องน้ำใช่มีคงทนแข็งแรงค่ะ
มีมี ใช่ค่ะ มีสองชั้นเนาะ มีนี่ด้วยนะคะ
ใช่
มีมุ้งลวดให้เนาะ กันยุงกันแมลงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นประตูบานสไลด์
ใช่แล้วทางตรงนี้ค่ะสามารถเดินอ้อมไปสวนข้างบ้านได้เลย
โอ้โห
ใช
แล้วก็เขาก็ปลูกต้นไม้ไว้ให้นะคะ
่
ทุกจุดเลยนะ คุณผู้ชม
ค่ะ โอเคมาต่อกันเลยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็คือสามารถทะลุไปที่ห้องทานข้าวได้ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารค่ะน้องน้ำใช่
ค่ะ ค่ะ ที่ถัดมาจากโซน living room
ใช่ก็คือจะทะลุต่อกันได้
ตรงนี้ ค่ะโอ้
ใช่
ตรงนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะตกแต่งด้วยโคมไฟค่ะ
ค่ะ
ใช่
ด้านหลังนี้เป็น อ่า built-in หรือเปล่าคะ
ตรงนี้ก็ built-in เหมือนกันค่ะและตรงนี้จะเป็นอ่า soft
soft close ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ก็คือ อ่า เวลาปิดนะคะ ก็จะไม่เสียงดังนะ คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
อ่าดีมากๆเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็เอ่อผนังนี่เขาตกแต่งเป็นวอลเปเปอร์
ค่ะให้รับกับอ่าโทนของบ้านใช
ค่ะ ใช่ค่ะค่อนข้างที่จะเป็นออกสไตล์แบบโมเดิร์นที่มีความมินิมอลนิดหน่อย
่ ใช่
ค่ะ
มาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศค่ะขนาดใหญ่เลย
แต่ความเป็นจริงยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่
แค่พัดลมก็เย็นแล้วนะคะ
ใช่เพราะว่าเราได้รับลมธรรมชาติจากทางด้านทิศเหนือใช่ค่ะ
ข้างนอกด้วย ก็คือประหยัดไฟไปเลย
ใช่ส่วนชั้นหนึ่งนะคะจะมีห้องน้ำสำหรับแขกค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็คือตรงนี้เลยค่ะน้องน้ำ
อยู่ทางด้านหลังตรงห้องเอ่อตรงโซนรับประทานอาหารนะคะ
ใช่ โอเค เข้ามานะคะก็จะมีสุขภัณฑ์ค่ะครบเลยก็จะมีอ่างล้างหน้าเนาะแล้วก็โถสุขภัณฑ์ค่ะซึ่งเขาใช้อ่าสุขภัณฑ์มาจาก American Standard ค่ะซึ่งค่อนข้างจะมีคุณภาพค่ะน้องน้ำโอเคต่อมานะคะเราก็จะมาที่อ่าห้องครัวค่ะก่อนที่จะเข้าไปในโซนห้องครัวนะคะจะมีตู้เย็นขนาดใหญ่ค่ะน้องน้ำใหญ่จริงๆใช่ใหญ่จริงๆค่ะ
ค่ะ โอ้ อันนี้ใหญ่มาก <chuckles> อันนี้ให้ไปด้วยนะคะใช่ไหม โอ้โห คุณผู้ชมคะ รู้สึกว่าคุ้มหนึ่งคุ้มสองแล้วนะคะ ทั้งบ้านที่สวยขนาดนี้พื้นที่ใหญ่มีสวนแถมยังให้เครื่องใช้ไฟฟ้าไปด้วย
ถูกต้อง
อ่า นี่เป็นโซนห้องครัวใช่ไหมคะ
โอเค ค่ะตรงนี้นะคะโซนห้องครัวจะกั้นด้วยบานกระจกค่ะซึ่งเวลาที่เราทำอาหารก็จะไม่กลิ่นก็จะไม่ไม่ไปรบกวนด้านนอก
ค่ะ ไม่มีกลิ่น อ่า ใช่แล้วค่ะ แล้วประตูค่อนข้างหนาพิเศษด้วยนะคะ
ใช
ถ้าเราทำกับข้าวเสียงดังก็ไม่อ่าเสียงก็จะเบาหน่อยนะคะ
่ ใช่ค่ะโอเคตรงนี้นะคะเคาน์เตอร์บาร์ค่ะจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์แบบ built-in ค่ะน้องน้ำแล้วก็มาพร้อมกับช่องเก็บของด้านล่างนะคะ
ค่ะ อ่า
ก็คือ
ให้มาหลายช่องเลย
ใช่ก็คือถ้าถ้าอ่าครอบครัวไหนที่ชอบทำอาหารหรือว่ามีอุปกรณ์ทำทำอาหารเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถเก็บเข้าไปให้มีระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ด้านล่างนี้ได้เลยเนาะ
ใช
ด้านบ่นก็จะเป็นอ่าที่ช่องเก็บของ built-in เหนือศีรษะเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะและตรงนี้ค่ะจะมาพร้อมกับเตาไฟฟ้าค่ะสี่หลุม
อ๋อ
ใช่ก็คือเหมือนว่าเราเราทำอาหารหลายอย่างพร้อมกันได้แล้วก็มาพร้อมกับฮูดดูดควันค่ะ
พร้อมกัน ซึ่งประหยัดเวลานะคะ
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็คือตรงนี้ที่เขาสร้างครัวนะคะไว้ไว้โซนนี้มันก็จะมาพร้อมกับโซนซักล้างที่สามารถเปิดประตูออกไปได้ด้วยก็คือสามารถอ่าส่งกลิ่นออกด้านนี้ได้เลยนอกจากจะมีฮูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ต้องกังวลเรื่อง
ค่ะ อ๋อ ออกไป ค่ะ เรื่องกลิ่นเลยนะคะ
กลิ่นเลย ใช่ มาพร้อมกับอ่าเตาอบด้วยค่ะ
อันนี้เป็นเตาอบอ่าบ้านไหนนะคะที่ชอบทำขนมด้วยเนาะมีลูกนะคะ ก็นี่เลยไม่ต้องไปซื้อนะคะ โชว์ฝีมือมาสเตอร์เชฟได้เลยค่ะ <chuckles>
<laughs> ใช่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนซักล้างค่ะน้องน้ำ
ค่ะ
ก็คืออ่าด้วยความที่ลมมาด้านนี้ได้แสงแดดจากด้านหน้านะคะก็คือเวลาซักผ้าครึ่งวันก็คือแห้งแล้วค่ะ
ค่ะ แห้งเลย ใช่
ใช่
ก็ได้ทั้งแสงแดดนะคะ แล้วก็ลมธรรมชาติที่เย็นนะคะ บ้านหลังนี้นี่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นในส่วนของโซนชั้นหนึ่งอ่าเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะน้องน้ำต่อมานะคะมาต่อกันเลยค่ะที่โซนชั้นสองค่ะค่ะก่อนที่เราจะไปดูห้องที่โซนชั้นสองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ค่ะน้องน้ำจะเห็นว่ามีกระจกค่ะขนาดใหญ่เลย
อืม ค่ะเป็น
ที่ช่วยรับแสง
เข้ามาหาตัวบ้านนะคะ
ใช่
ก็ทำให้บ้านรู้สึกโปร่งปลอดโปร่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สูงด้วยนะคะ มองออกไปเห็นข้างนอกได้เลย
และจะมาพร้อมกับโคมไฟค่ะขนาดที่รับกับตัวบ้านไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ
อืมค่ะ แล้วก็แสง warm light นะคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะในโซนของห้องนอนค่ะที่มาที่มาพร้อมกับห้องนอนสามห้องนอนค่ะน้องน้ำใช่
อา อันนี้อยู่ฝั่งซ้ายมือของน้ำนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือหนึ่งห้อง แล้วก็ด้านหลังอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปชมทีละห้องกันเลยค่ะ
โอเคเรามาห้องนี้ก่อนเลยค่ะน้องน้ำเชิญเลยค่ะห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ
ขออนุญาตนะคะ อา
ใช่
ตรงนี้มีเฟอร์นิเจอร์สวยมากเลยนะคะ
ค่ะก็คือเบื้องต้นเจ้าของเขาจะวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้แล้วค่ะซึ่งก็อ่ารวมอยู่ในราคาขายเช่นเดียวกันค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นเอ่อรวมอยู่ในราคาขายแล้วก็เหมือนเขาจัดไว้เป็นเหมือนห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งในข้างบน
ใช่หรือว่า อ่าใครสะดวกที่จะอยากจะมีอีกหนึ่งห้องนอนก็คือสามารถตกแต่งได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ปรับเปลี่ยนได้เลยเพราะมีตู้เสื้อผ้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะแล้วก็ในห้องก็มีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยนะคะ
ใช่ โอเค ค่ะตรงนี้ค่ะก็จะมีระเบียงมาในตัวเลยค่ะน้องน้ำ
อ๋อถ้าทำเป็นห้องนอนห้องนี้ก็คือดีเลยนะคะเพราะว่ามีระเบียงด้วยนะคะหันไปทางหน้าบ้านค่ะคุณผู้ชม
ค่ะก็คือได้แสงธรรมชาติเหมือนกัน
ค่ะห้องก็ไม่ได้เล็กนะคะคุณผู้ชมค่ะก็
ใช่
ขนาดกลางๆวางเตียงประมาณอ่า สามจุดห้า ฟุตก็ได้นะคะ
ค่ะห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งค่ะ
นี่เลย
เชิญเลยค่ะ
โอ้โฮน่ารักมากค่ะพี่มะนาว
ห้องนี้คืออ่าคิดว่านะคะเจ้าของมีลูกชายค่ะอาจจะเป็นลูกสาวที่เขาได้ตกแต่งมาให้เบื้องต้นแล้ว
อา สังเกตได้ว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานโต๊ะทำการบ้านหรือว่าเอ่อตู้เสื้อผ้าเตียงนะคะเขาก็เข้าเซตกันหมดเลย
ใช่ค่ะห้องนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศเช่นเดียวกันค่ะ
นี่ก็เป็นดีไซน์เบื้องต้นนะคะว่าอ่าจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะถ้าเป็นห้องนอนของน้องๆนะคะ
ใช่ส่วนห้องนี้ก็จะมีระเบียงในตัวเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อก็คือระเบียงก็ยาวเชื่อมมาจากห้องเมื่อกี้นะคะแต่เขาจะมีอ่าแบ่งกั้นไว้ให้นะคะเพื่อความเป็นส่วนตัวเนาะ
ที่กั้นค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะก็ให้ผ้าม่านมาด้วยทั้งสองห้องเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ แล้วก็ผ้าม่านค่ะน้องน้ำคือจะเป็นผ้าม่านสองชั้นค่ะ
ค่ะ
จะเป็นผ้าม่านโปร่งแสงชั้นหนึ่งแล้วก็ผ้าม่านทึบอีกชั้นหนึ่งค่ะ
อ๋อ สามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยนะคะ
ใช่โอเค ต่อมานะคะ ด้านบนค่ะจะมีห้องน้ำสองห้องน้ำค่ะน้องน้ำ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำแรกนะคะไว้สำหรับสองห้องนอนค่ะ
อ๋อ
ผู้ที่พักอาศัยอยู่
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่
แล้วก็ด้านในก็จะมีค่อนข้างครบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เข้ามานะคะก็จะมีโถสุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็อ่างล้างหน้าพร้อมเลยค่ะ มาพร้อมกับอาตู้อาบน้ำค่ะ ที่แบ่งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งค่ะ มาพร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ rain shower ด้วยค่ะ ห้องนอน Master Bedroom ค่ะ
ยืนรออยู่แล้วเลย
<laughs>
ค่ะ
โอเคนี่เลย
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ พื้นที่
ใหญ่
ใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะ เหมือนเท่ากับ สอง ห้อง อ่า สอง ห้องนอนของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เชื่อมกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
แล้วก็เข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยลมตีเลย
ใช่จะไม่ไม่รู้สึกร้อนเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เปิดเครื่องปรับอากาศเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ ก็คือได้ลมจากธรรมชาติค่ะ จากทิศเหนือค่ะ
อ๋อ
ใช่ และไฮไลท์ของห้องนี้ค่ะ จะมีระเบียงที่ใช้งานได้จริงค่ะ
อา นั่งเจรจาคุยกันตรงนี้นะคะ ก็ยังได้ล่มเย็นมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช ก็คือตื่นเช้ามาอยากได้รับลมธรรมชาติ หรือว่าจะออกมาสูดอากาศจากห้องตัวเองระเบียงชั้นบนก็คือทำได้เลย
ทำได้เลยนะคะ
ค่ะ
อยู่ปลายเตียงพอดีเลยนะคะคุณผู้ชม หรือตอนกลางวันเนี่ยอยากจะขึ้นมาพักผ่อน
ใช
ค่ะก็สามารถ
่
อ่า เปิดประตูนะคะ บานกระจกสไลด์และปิดเป็น อ่า มุ้งลวด
ก็ได้
ให้ลมเข้ามาในห้องแล้วเราก็พักผ่อนได้นะคะ
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวเราไปดู อ่า รายละเอียดในห้อง Master Bedroom กันเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
มาเลยค่ะ ส่วนโซนนี้นะคะจะเป็น walk-in closet ค่ะ
ค่ะ
ใช่ที่อาจะมาพร้อมกับบานปิดแบบ
อ๋อ
ไม้ค่ะน้องน้ำ
อันนี้เขาดีไซน์เก๋มากเลยนะคะ เป็นไม้แบบไม้จริงๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็สังเกตได้ว่า Walk-in Closet เนี่ย อ่า ส่วนใหญ่เนาะเขาจะไม่มีประตูปิด
ใช่ค่ะแต่อันนี้คือเขาจะแบ่งเป็นสัดส่วนแล้วก็ดีไซน์ให้เข้ากับอ่าสไตล์ของบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
ใช่
อาเข้าไปกันเลย
โอเค มาเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นอ่าตู้แบบ open ค่ะน้องน้ำเพื่อระบายอากาศไม่ให้ผ้าอับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ดีเลยนะคะ
ใช่
เก๋มาก
และเป็นเป็นตู้แบบ built-in
อ๋อ built in ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รวมถึงโต๊ะเครื่องแป้งด้วย อยู่ด้วยกันเลย
ตรงนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับกระจกค่ะบานขนาดใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ สามารถเช็ก เอ่อ การแต่งกายได้แบบเต็มตัวเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ก็คือสามารถเป็นทั้งอ่าเครื่องโต๊ะเครื่องแป้งเนาะแล้วก็สามารถเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านได้ด้วยค่ะ
อาค่ะ ค่ะแล้ว
นอกจากนั้นค่ะตรงนี้ค่ะจะมาพร้อมกับชั้นเก็บของเพิ่มเติมอีกค่ะน้องน้ำ
อ๋อ ค่อนข้างหลายชั้นเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ อ่า มีฝั่งหนึ่งที่เป็นแบบใสแล้วก็แบบทึบนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ย อ่า หยิบจับอะไรได้สะดวกนั่นเองค่ะ
ค่ะ ด้านบนก็เก็บของได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ มีถึง สอง ชั้นเลยนะคะ เก็บกระเป๋าเดินทางหรือว่าของที่เราไม่ค่อยได้ใช้ ของชิ้นใหญ่ๆก็เก็บด้านบนได้เลยค่ะ
ใช่ ห้องน้ำของ Master Bedroom ค่ะ ความพิเศษของห้องน้ำนี้นะคะก็คือจะขนาดใหญ่ค่ะแล้วก็มาพร้อมกับ bathtub นะคะหรือว่าอ่างอาบน้ำค่ะนอกจากนั้นก็คือ เดินเข้ามาค่ะจะมีอ่างล้างมือนะคะแล้วก็กระจกค่ะบานใหญ่เต็มตัวเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะมาพร้อมกับอ่า น้ำร้อนในตัวค่ะซึ่งมีความค่อนข้างมีความพิเศษค่ะคุณผู้ชม มาพร้อมกับโถสุขภัณฑ์นะคะและ แยกโซนเปียกโซนแห้งค่ะอย่างชัดเจน ความพิเศษของตรงนี้อีกนะคะก็คือมาพร้อมกับ rain shower ค่ะ ซึ่งสามารถอ่า ถ้าเกิดว่าผู้อยู่อาศัยอยากจะต้องการความ relax อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะแช่อ่างก็คือได้เลยหรือว่าจะอาบน้ำแบบ มีพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ใช่ก็คือใช้เวลาตรงนี้ได้อย่างสะดวกสบายเลย
ก็คือ relax นะคะ อยากอาบน้ำอยากอะไรก็นอนแช่ใน
ใช่ <laughs>
<laughs> อ่างอาบน้ำได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายและมีความเป็นส่วนตัว เพราะว่าเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนเลย ซึ่งมีห้องเดียวนะคะ เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รวมถึงมีเตียงขนาดใหญ่ให้นะคะ อันนี้ขนาดประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้จะเป็นหกฟุตค่ะน้องน้ำ
อ๋อ ค่อนข้างกว้างใหญ่เลยนะคะ ก็สามารถอาจจะเป็นห้องคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็มีห้องลูกๆสองห้องนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
กระจกตรงนี้นะคะก็คือสามารถมองลงไป้เห็นสวนหย่อมด้านล่างของบ้านได้เลยค่ะ
โอ วิวห้องนี้คือดีมากเลยนะคะ
ใช่ก็คือจะตรงนั้นก็จะได้วิวภูเขาด้วยค่ะน้องน้ำ
เห็นภูเขาจากห้องนอนตัวเองนะคะ แถมยังมีระเบียงส่วนตัว แล้วก็เห็นวิวสวนในบ้านตัวเอง ห้องนี้คือเลิศมากๆค่ะ
ใช่ ค่ะ ตรงนี้ก็คือจะใกล้กับในเมืองแล้วก็หมู่บ้านยังใกล้ใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วยค่ะน้องน้ำ
ดีเลยค่ะ ถ้าใครกำลังมองหานะคะ บ้านสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็เดินทางสะดวกเนี่ยต้องที่นี่เลยค่ะ
ใช่
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับบ้านที่พี่มะนาวพาเรามาชมในวันนี้นะคะ บ้านค่อนข้างสวยเลยค่ะ แล้วก็เหมาะกับครอบครัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้พี่มะนาวทบทวนให้ฟังอีกรอบนึงค่ะ
ได้เลยค่ะบ้านหลังนี้นะคะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านวิลล่าฟลอร่าค่ะเป็นบ้านสองชั้นนะคะสามห้องนอนสามห้องน้ำค่ะน้องน้ำ
ค่ะ
ขนาดนะคะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสาม ตารางวาค่ะและพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่สองร้อยสามตารางเมตรค่ะ
เป็นบ้านที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ
ใช่
แล้วก็
ใช่ค่ะ
มีเนื้อที่เยอะแถมยังมีสวนให้ด้วยค่ะ
ใช่
ใช่แล้วค่ะ ถ้าหากใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วที่บ้านแห่งนี้ค่ะ ใกล้กับสถานที่ใกล้เคียงที่ไหนบ้างคะ
หลังนี้นะคะจะใกล้กับโรงเรียนนานาชาติค่ะกาดฝรั่งแล้วก็สนามบินค่ะน้องน้ำ
โอ้โห เดินทางสะดวกมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเอ่อออกไปซิข้างนอกหรือเข้าในเมืองนะคะ ก็สะดวก่มากๆค่ะ
ใช ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากใครนะคะที่อยากรับชมเนี่ยสามารถติดต่อพี่มะนาวได้นะคะ เบอร์ที่ปรากฏบนหน้าจอเลย หรือสงสัยใดๆนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามทีมงานได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ชมตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วก็น้ำกับพี่มะนาวเนี่ยขอตัวลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราเหมือนเช่นเคยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ